สวัสดีจ้า สมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชม Fon Channel ยูทูบนะจ๊ะ อ่ะ มาดูเมื่อวานนะ เมื่อวาน เข้านะสามหน่อย แต่ว่าได้ฟันกับรูด รูด รูดแปด ก่อนอื่น โอ้ยวันนี้แอดลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมา ก่อนอื่นแอดฝากกดติดตามช่อง YouTube Fon Channel ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะจ๊ะ แอดลืมเอาโทรศัพท์มาก็เลยไม่ไม่ได้ให้เห็นหน้าหน้าโปรไฟล์เนาะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามารับชมก็เดี๋ยวจะไม่รู้ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดให้กำลังใจแอดได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการวางเลขของแอดเนาะ อ่ะ ดูนอยสามนอยเมื่อวานนะ มาดูกันเลยว่า อ่า เข้าอะไรบ้างนะ ดูนอยพีนะ เมื่อวานออกสองห้าสี่แปดสี่ อันนี้เข้ารูดแปดนะ ใส่รูด ใส่รูดก็ได้ได้กำไรอยู่นะ รอบนี้ได้สามนอยเลย แล้วก็นอยปกนะ สองสองหนึ่งสามเก้า อันนี้เข้าฟันเก้า ฟันเก้านะ ฟันเก้ายังไงก็ได้เนาะ นอยวีแปดห้าหนึ่งเก้าเก้า อันนี้ก็ได้ฟันเก้า ถ้าเอาเก้าเก้านี้ไปจิ้มตัวเดียวก็ได้เนาะ แล้วแต่แนวทางใครเล่นเนาะ ฟันเก้า เจาะเก้าเก้า นะ ก็เมื่อวานก็ได้หมดเลยเนาะ สามนอยสำหรับสายรูดนะ แล้วก็ฟันก็เข้านะ แต่ว่าเจาะแอดไม่เข้าเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูสามนอยวันนี้เมื่อวานก่อนไปสามนอยวันนี้ เมื่อวานลาวเด้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปดูคลิปลาวเนาะ คลิปลาวของวันพุธนะ เดี๋ยวแอดบอกอีกทีนึง อ่ะ เรามาดูสามนอยวันนี้กันเนาะ วันนี้วันอังคาร เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า มา มาจ้า มา มา มาดูสามนอยวันนี้วันอังคารนะ อังคารที่ยี่สิบสองเดือนสิงหานะ วันอังคารกำลังวันแอดเอาให้แค่สองตัวดีกว่าเนาะ สามตัวเผื่อ ใคร ถ้าสามตัวก็ห้าศูนย์สาม แต่ถ้าเด่นสองตัว วันอังคารก็หกสามเนาะ เผื่อใคร เผื่อใครชอบเล่น กำลังวันนะ กำลังวันวันอังคาร สองตัวหกสาม สามตัวห้าศูนย์สาม อ่ะ เรามาดูฟันกันเลยนะ วันนี้ฟันแอดให้อะไร วันนี้วันอังคารนะ ฟันสาม รองห้า อย่าลืมมาสามห้าไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูนะจ๊ะ มาดูเจาะจ้ะ เจาะสามหก สามสี่ สามหก สามสี่ สามศูนย์ สามเจ็ด กัน สามแปด โอ้ยลายมือวันนี้แย่มาก กันสามแปด สามนอยนะ วันนี้แอดได้ ฟันสามรองห้า สามหก ระวังกลับหัวเป็น สามเก้านะ แอดจะบอกทุกรอบ เพราะเวลาแอดให้เลขอะไรมันชอบกลับหัวเป็นอีกเลขหนึ่งตลอด สามสี่สามศูนย์ แล้วก็สามเจ็ดกันสามแปด ให้สามตัวนิดนึง แปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดเก้า สองห้าสาม สามตัวให้สามให้แค่สามตัวพอเนาะ สามตัวบนให้แค่สาม สามชุดพอ ถ้าเลขเยอะไปเดี๋ยวมันจะ มันจะได้กำไรน้อย แต่ก็ได้ถ้าได้สามตัวตรงยังไงก็ ถ้าเล่นหกกลับยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะ วันนี้วันอังคาร โอเคนะ วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะ ฟันสามรองห้า เจาะสาม หก สามสี่สามศูนย์สามเจ็ด สามหกระวังกลับหัวเป็นสามเก้านะ แล้วก็กันสามแปด สามตัวแอดให้แปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดเก้า สองห้าสาม เลขกำลังวันวันอังคาร วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสองเดือนสิงหา ห้าศูนย์สาม กับสองตัวก็หกสาม โอเคนะ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ก่อนไปแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็ เพื่อเป็นการวาง เอ่อ ให้กำลังใจในการวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็เข้าไปดูผลงานได้ในเพจ Facebook เนาะ โอเค แอดไปแล้วนั้นจ้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า